ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดเอง manifestation อันนี้ก็คือชื่อเดียวกันเนาะ แต่ว่าการที่เราจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเนี่ย ไปนั่งเรียนเนี่ย บางทีอาจจะไม่เห็นภาพ โบก็เลยมาทำให้เห็นว่าการใช้กฎแรงดึงดูดแบบนั้นเนี่ย มันทำยังไงเนาะ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาตากแดดนะทุกคน จริงๆแดดช่วงนี้ไม่ค่อยออกนะ เวลาออกก็จะออกแบบสายๆเลยประมาณ 10 โมง 11 โมง ซึ่งถ้าจะให้มาตากตอนนั้นก็คือถือว่าตาย ร้อน เราก็เลยไม่เป็นไร มาเดินตอนเช้าตากแดดอ่อนๆบ้างเพื่อให้ร่างกายมันได้รับวิตามินดีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูว่าแสงแดดมันออกแค่นี้จริงๆนะทุกคน ออกแค่นี้จริงๆ แต่ไม่เป็นไร อุ๊ย แมงวัน นี่แดดเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ไปหยิบไมค์มา พอออกมาแดดก็เริ่มออก สังเกตได้จากตาที่หยีขนาดนี้ ก็คืออยากจะบอกว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่จะสอนทุกคนนะคะ ในการที่จะใช้ชีวิตแบบเรียลไทม์เลยว่าตื่นเช้ามาทำอะไรบ้าง ต่อไปทำอะไรบ้าง แล้วใน1วันเนี่ยมันเจออะไรบ้าง แล้วเราจะมีการเขาเรียกว่าปรับ mindset เปลี่ยนอารมณ์ยังไงแบบเรียลไทม์นะ เพราะโบเคยเป็นคนที่เก่งทฤษฎีมากนะคะ แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยคือไม่ได้เลย แต่ในณวันนี้การที่เราไปอ่านทฤษฎีมาหมดแล้วเนี่ย แล้วเรามาลองทำเราถึงได้รู้ว่าอันไหนมันเหมาะกับเรา อันไหนมันไม่เหมาะกับเรา ซึ่งโบบอกว่าการทำแบบเนี้ยที่โบทำให้ทุกคนดูอยู่อ่ะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ โห ตอนเนี้ยมันจ้าซะเหลือเกิน แสงแดด เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านดีกว่า เราไปดูว่าโบทำอะไรต่อ ต่อไปเราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกัน คุณสามารถที่จะ adapt เลยว่าหลังจากคุณโดนแดดแล้ว คุณจะทำอะไรต่อ บางคนไปกินข้าวนะ บางคนออกกำลังกาย แต่วันนี้ผมยังไม่มัน เพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาก็จะไม่ออกกำลังกาย จะไปออกตอนเย็นแทน ก็อาจจะเป็นเวทบ้าง คาร์ดิโอแบบเบาๆบ้าง
English Learners Podcast.
Listen, learn, and improve your English effortlessly.
เราเล่นนะ เราต้องตั้งใจฝึกสิ เห็นอย่างนี้นะ เห็นโบปักแป๊กปักแป๊กโบก็เรียนนานาชาตินะจ๊ะ
Hello, dear English learners.
แต่ว่า เงียบก่อน
Well.
แต่ว่าพอเรามาอยู่กับตัวเองคนเดียว มันก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษมันก็เลยฝ่อ พอฝ่อแล้วเนี่ย กลายเป็นว่าก็กลับไปจุดเดิมก็คือพูดได้นิดหน่อย แต่ฟังอะได้ แต่เวลาพูดให้มันแบบว่าเป็นแบบ native เลยอะมันก็คงไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกันนะคะ
All of us. This is really an honor and a treat. Now you're in the middle of your tour for Speak Now,
Yeah.
and I know that you've posted some videos to your channel, sort of outlining your tour and specifically your trip to Asia.
อือฮึ Yeah.
And I want to show a clip from when you were in Singapore.
ทำตัวเป็นประหนึ่งว่าโดน
Now you're in Chinatown, but the Chinatown of Singapore.
สัมภาษณ์นะ
Is that right?
Yes.
Yes, we started out the year going on tour
We start out the year going to tour
and
and start
started off in Asia, and then we were in Europe for 2 months.
off in Asia, and then we were in Europe for 2 months.
So it was like 3 months of major worldwide touring.
It was like เขาพูดเร็วมากเลยอันนี้
So Singapore was the first place that we went on the tour.
Well, all right, let's roll that clip.
เพราะนั้นถ้า เกิดเขาพูดเร็วเราก็ลดสปีดลง ไม่เห็นยากนะ จบ ตอนนี้เราก็ฝึกภาษาอังกฤษจบแล้วนะคะ 5 นาทีต่อวันพอ เราใช้กฎในการฝึกจากหนังสือเรื่อง Atomic Habit เวลาที่เราเอาไมค์อยู่นี่ เวลาที่เราแบบทำอะไรแล้วอยากจะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ แล้วเราขี้เกียจเนี่ย ให้เริ่มทำสิ่งนั้นแค่เวลาสั้นๆ เช่นฝึกภาษาอังกฤษแค่ 5 นาทีต่อวันในเวลาเดิมๆ ซึ่งตอนนี้โบฝึกได้นะ แล้วก็มีวันที่หลุด แต่ว่าก็กลับมาฝึกอีก แต่อาจจะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เดิมๆ แต่ณตอนเนี้ยเราพยายามที่จะทำให้มันเป็นตอนเช้า หลังจากกินน้ำเสร็จ หลังจากเดินโดนแดดเสร็จ เราก็มาฝึกภาษาอังกฤษ ร่างกายมันก็จะได้จำว่า เออเนี่ย มาฝึกภาษาอังกฤษตอนนี้นะ ซึ่งวิธีเนี้ยใช้เรื่องของความรู้ในเรื่องของ Habit Atomic อะได้เลยนะคะ ในการเปลี่ยนนิสัย เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าต่อไปจะทำอะไรต่อ ก่อนจะไปทำงาน ขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะ คือเมื่อวาน แม่มาเคาะประตู ปัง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 เคาะแบบกระหน่ำเคาะ นี่ก็ตกใจตื่นขึ้นมาปุ๊บเซเซเดินเซ แม่บอกว่าพ่อเลือดไหล หูพ่อเลือดไหล แล้วก็แบบเฮ้ยตกใจพ่อเป็นไรวะ พอไปสาวเล่าเรื่องก็คือแคะหู แคะหูอ่ะ คือมันจะมี ที่แคะหูแบบมีกล้องนี่ก็ไปซื้อมาเพราะว่าพี่สาวบอกให้ซื้อแล้วทุกคนจะรู้ว่าถ้าเกิดมีใครซื้ออันนี้ไปอ่ะมันจะมียางสีฟ้าๆเนี่ยสวมกับตัวแท่งเหล็กแต่พ่อแกไม่ได้สวมแล้วแกเอาแท่งเหล็กนะขูดหู ขูดหูคงจะขูดแรงอ่ะเลือดก็ไหลไหลเลอะเสื้อไหลอะไรออกมาณตอนนั้นเลยนะบอกตรงโกรธ เพราะเราพูดกับเขาแล้วว่าอย่าแคะหูเองเพราะ บางทีคนแก่เขาไม่รู้อ่ะเขาไม่มีกล้องเพราะเราไม่ชาร์จด้วยเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาแคะเองใช่ไหม เขาก็มันเลยดิแล้วกลายเป็นว่าไอ้ตัวตะขอหรือว่ามันตัวแง่งอ่ะมันไปขูดกับเนื้อเยื่อข้างในหูเนี่ยมันเลยทำให้เลือดไหล เราก็โกรธบอกว่าทำไมถึงทำแบบนี้แบบณตอนนั้นนะอยากจะแบบพูดจาไม่ดีใส่เขานะ โบไม่ใช่คนดีนะทุกคนคือถ้าเกิดใครที่บ้านมีคนสูงวัยแล้วป่วยแล้วดื้อเนี่ย เราเข้าใจคุณคุณเข้าใจเรา เราอยู่ในจุดเดียวกัน ก่อนที่เราจะพูดจาไม่ดีใส่เขาเนี่ย เราพูดจาดีใส่เขาแล้วเราห้ามเขาแล้วนี่นั่น แต่ใดๆ เราไม่สามารถที่จะไปแก้เขาได้จริงๆเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องปรับเนี่ยคือเราต้องปรับที่ตัวเองอะเนาะ เราก็ไปขับรถไป เราตื่นมานะเว้ย รีบตื่นรีบแต่งตัวแต่งเสื้อผ้าอะไรรีบที่จะไปแต่เราต้องมานั่งรอเขาเพราะว่าเขาอะเลือดไหลนะแต่อยากจะหาอะไรกินก่อนซึ่งเรารู้สึกว่า ตอนนั้นมันแบบเหมือนกับ ความโกรธมันตีแผ่อยู่ในหัวเต็มไปหมดเลยอะ เราไม่พอใจใช่ปะแต่เราก็นั่งรอไป โอเคเขาได้กินรองท้องแล้วไปถึงหน้าห้องฉุกเฉิน ก็เข้าไปเลยเราก็ไปเดินเรื่องเดินอะไรใช่ไหมมันเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลเนาะ เรายังไม่ได้กินอะไรเลยน้ำมากินไปแค่อึกเดียว แล้วก็ตอนนั้นก็คิดอยู่ในหัวว่าทำไม พ่อเราถึงเป็นคนแบบนี้ทำไมถึงไม่ฟังทำไมถึงดื้อด้านขนาดนี้อะไรเงี้ย ก็นั่งไปแล้วเผอิญว่าไปเจอแมว มันเดินผ่านหน้าเราไป ไอ้ความคิดที่มันอยู่ในหัวนะตอนนั้นของเราอ่ะมันหายไปเลย แต่มันแทนที่ด้วยความรู้สึกว่าอุ้ยแมว อุ้ยน่ารักจังเลยโอ้ยมีคนมานั่งเล่นด้วยอะไรเงี้ยมันหายไปเลยทุกคน นั่นถึงทำให้เรากลับมาในตัวเองครั้งนึงว่า ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร เราปรับเปลี่ยน mindset นะปรับเปลี่ยนคลื่นสมองนะไม่ได้บอกว่าห้ามโกรธไม่ได้บอกว่า คิดแบบนั้นแล้วมันไม่ดีนะคือเราต้องรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอารมณ์อะไรกับเราขึ้นแล้วเราจะเปลี่ยนมันยังไง ร้อยวันพันเหตุการณ์มีอยู่จริงของแต่ละคนบนโลกใบนี้อาจจะเจอเหตุการณ์ที่คล้ายเราบ้างไม่คล้ายเราบ้างแต่ทุกคนน่ะเจอเรื่องราวที่ต้องทำให้กลับมานั่งคิดหรือต้องผ่านมันไปให้ได้แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆอ่ะ แต่บางคนอาจจะเจอเรื่องราวบางอย่างแล้วมันเหนื่อยใจท้อแท้หรืออะไรก็แล้วแต่คุณไม่ได้เจอเรื่องราวแบบนั้นเพียงคนเดียว บนโลกนี้ยังมีอีกหลายคนที่เจอแบบคุณแต่อาจจะคนละสถานการณ์กันผมถึงบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่ เราจะ เปลี่ยน mindset ของตัวเองยังไง นั่นแหละ มันจะเป็นตัวชิปเลยว่า โมเมนต์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นในหัวของเรา มันจะสวยงามแค่ไหน ถ้าคุณยังอยู่ในอารมณ์แบบโกรธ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 ทั้งวันคุณจะโกรธ และคุณจะไม่ได้มองเลยว่ามันมีอะไรบ้างที่มันดี ในชีวิตคุณ นะ อันเนี้ยได้ปล่อยแล้ว เดี๋ยวจะมาทำงานกัน แต่จะให้ดูว่าก่อนเริ่มทำงานเนี่ย โบทำอะไรบ้างนะ ก่อนทำงานนะจ๊ะ จะเปิดตัวเพลงนี้ก่อน ก็จะเป็น playlist นะ อ่านไม่ออกเป็นภาษาเกาหลี แต่ แค่รู้สึกว่า คนเกาหลีเขามี sense ในการเลือกเพลงมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวเปิดให้ฟัง นี่แบบอารมณ์เหมือนอยู่คาเฟ่ใจกลางอโศก แล้วก็นั่งจิบโกโก้เย็น นะ ต่อไป อันนี้โบขอ เมื่อกี้โบเปิดทิ้งไว้ อันนี้จะเป็นเว็บเขาเรียกว่า Pomodoro Focus นะคะ เขาจะตั้งเวลาไว้ สมมติว่าเรากด start เนี้ย มันจะนับถอยหลัง มันจะนับถอยหลัง แล้วเสร็จทีนี้เราก็นั่งทำงานไป พอมันครบแล้วเนี่ย มันก็จะมีเสียงกิ่งดัง แล้วเราจะได้ เขาเรียกว่า ลุกไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ้างนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอฝากนิยายของตัวเองนะคะ นี่ขึ้นให้ ชื่อว่าระยะห่างระหว่างเรา ก็เป็นนิยายเรื่องแรกที่ based on true story หรือว่า inspired true story นะ ก็ ถ้าเกิดใครชอบนิยายที่ coming of age ก็เป็นความรักที่แบบสมัยแบบเด็กๆอะ puppy love แต่มันเป็นความที่รู้สึกว่า ณช่วงนั้นนะความรักของวัยเด็กของเรา เด็กในที่นี้คือหมายถึงวัยมัธยมเนาะ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนและสับสน แล้วหาคำตอบเนาะแล้วก็รู้สึกว่า พอกลับไปคิดถึงเรื่องนี้อีกครั้งอะ มันมีคำถามว่าทำไมตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเนาะก็เลย พอมีโอกาสแล้วก็เลยเหมือนกับอยากที่จะ แต่งนิยายเรื่องนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า จริงๆมันเป็นคำถามที่เราไม่ได้คำตอบเราก็เลยเขียนนิยายเพื่อเป็นคำตอบถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปอ่านได้ที่รีดอะไรได้เลยนะคะ วาร์ปมาในครัวแหละ วันนี้ แม่ทำกับข้าวอยู่2อย่างก็คือต้มจืดและ ผัดถั่วลันเตากับเต้าหู้นะจ๊ะ มา กินข้าวกัน กินคู่กับตัวนี้สาหร่ายโรยข้าวสาหร่ายโรยแคลสาหร่ายโรยข้าว เขาไม่ได้เป็นสปอนนะ แต่ว่า กินกับข้าวแล้วมันอร่อย ไอ้โรยไปเลย เดี๋ยวให้ดู หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้ ก็กินคู่กับต้มจืด จืดจริงๆ จืดจริงๆ ไม่ติ้งนางเลยชอบกินกับข้าวแบบนี้นะ เพราะว่า ชอบกินกับข้าวเด็ก มันอร่อย ชอบเลยนะฝรั่ง แต่คนไม่ค่อยชอบกินแต่ชอบทำงาน
What?
ไม่ชอบกินแต่ชอบ นี่ ล่าสุด <laughs> เปิดเครื่องยนต์ ไม่รู้จะทำอะไร จะตัดหญ้าหรือจะอะไร แต่ เกือบไปโดนรถแต่เมื่อกี้นะ <coughs> เราต้องคิดว่าไม่เป็นไร แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกัน แต่เราเปิดไฟก่อน แต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกัน เราต้องณจุดนี้ ถ้าเราห้ามได้เราก็ห้ามเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้พ่อเขาเหมือนกับสตาร์ทเครื่องยนต์ตัดหญ้าแล้วมันเกือบจะไปโดนรถแล้วแกก็แบบ เหมือนแบบอ่อนแรงอะ่ะ คือเหมือนจะล้มอะไรอย่างเงี้ย ดีที่แบบว่าแม่เขาไปแบบห้ามไว้ทัน แบบเมื่อกี้กำลังตัดคลิปอยู่คือรีบลุกขึ้นมาเลยอะทุกคน คือถึงบอกไงว่าบ้านไหนที่มีคนป่วยอะเราเข้าใจว่า มัน เราห้ามคนป่วยไม่ได้นะ ทุกวันนี้เราก็ต้องแก้ที่ตัวเอง เราก็ ต้องแก้ๆกันไปอ่ะ ถ้าเกิดตื่นมาแล้วมันไม่มีปัญหาเลยแสดงว่า เราตาย เราตายไปแล้วอันนั้นอ่ะ หลังจากที่เจอเรื่องปวดหัวมาเมื่อกี้ เรามาออกกำลังกายกันเนาะ บอกแล้วว่า เย็นนี้จะเวทไม่เยอะนะคะ เวทแค่ประมาณสัก 30 ก็คือเซตละ 10 นะ แค่นั้นพอ โอเค จบวันสักที กับ 1 วันที่แบบว่าวันนี้มีกิจกรรมค่อนข้างคับคั่ง แล้วก็มีสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างที่ เกิดขึ้นในวันนี้ สิ่งที่ทุกคนเห็นในคลิปนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เป็น real time เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อาจจะมีคลิปที่สอดแทรกมากก็คือเป็นเรื่องของเมื่อวานเนาะที่พาพ่อไปโรงพยาบาล แต่ในณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ทุกคนได้เห็นเลยโบ recap เป็นข้อๆให้ทุกคนฟังตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ก็คือว่าการที่เราอยู่ใน peak state เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การที่เราตื่นเช้าขึ้นมาเลย ตื่นเช้ามาคุณทำอะไร บางคนจับโทรศัพท์ บางคนไถดูงานดูโซเชียลอะไรแต่เช้า แต่ว่าการที่เราอยู่ใน peak state เนี่ย เราเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่กับธรรมชาติ ไปอยู่กับอะไรก็ได้ที่มันมีความสุข บางคนอาจจะเติมแมว เติมเรื่องตลกแต่เช้า มันเป็นเรื่องที่ดี หรือคนนั่งสมาธิ บางคนอ่านหนังสือ แล้วแต่ หลังจากนั้นคุณจะเห็นไทม์ไลน์ของโบเลยว่าทำอะไรต่อ โบฝึกภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ไปกินข้าว ในระหว่างกินข้าวก็เจออาหารที่อร่อย การที่เราอยู่ใน moment ที่เราไม่ต้องคิดอะไรมากนั่นแหละคือ peak state คือต้องบอกตรงว่า เราอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ทุกๆวินาที แต่ใน1วันน่ะ คุณจะต้องอยู่ใน peak state แบบเนี้ยให้ได้มากที่สุด โดยที่คุณไม่ฝืน ลองกลับไปคิดดูว่าใน1วันเนี่ย เราอารมณ์เสียกี่ครั้ง เราอารมณ์ดีกี่รอบ นะคะ สิ่งที่โบทำให้ดู ทุกคนเอาไป adapt ใช้ได้ แล้วถ้าเกิดทุกคนอยากที่จะ รู้ว่า มี playlist เพลงไหนที่โบฟัง คอมเมนต์มาได้ นะคะ วิธีการดูแลสุขภาพแบบโบเป็นยังไง คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำให้ดู ก็ไป recap เอา นะคะ เพราะว่าคลิปนี้ค่อนข้างยาว คืออยากให้ทุกคนเห็นทุกขั้นตอนเลยว่า มีความคิดอะไรเข้ามาในหัวโบบ้าง โบรู้สึกอะไรบ้าง อะไรแบบเนี้ย ก็อย่างที่บอก การที่เราจะดึงดูดสิ่งไหนเข้ามาเนี่ย พลังงานของเราจะต้อง คู่ควรกับสิ่งนั้น โบเคยได้ยินคำคำหนึ่งที่ เคยฟังคลิปคลิปหนึ่งเขาบอกว่าจักรวาลจะไม่ให้ในสิ่งที่เราต้องการ แต่จักรวาลจะให้ในสิ่งที่คู่ควรกับเรา เพราะฉะนั้นในณโมเมนต์นี้ที่คุณฟังโบอยู่เนี่ย คุณอยากได้อะไร แล้วคุณคิดว่าคุณคู่ควรกับมันไหม ในภาวะอารมณ์แบบนี้นะ ก็คือนี่คือเป็นวิธีการที่โบอยากจะออกมาสอนคนในแบบสไตล์ของโบ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดถูกใจหรือว่าอยากจะมาคอมเมนต์เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้ แล้วก็กดติดตามกดหัวใจนะคะ เพื่อที่จะได้เจอกับโบอีกในคลิปหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในคลิปหน้าโบจะพูดเรื่องอะไร แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย